สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเหลี่ยมพามาเล่า ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ในอนิเมะหรือมังงะ เบรีหมายถึงสกุลเงินที่ใช้ในโลกของ One Piece เป็นสกุลเงินประเภทหนึ่งที่ทำจากทองคำและมักใช้ตามเกาะต่างๆในแกรนด์ไลน์เป็นส่วนใหญ่ของโลกวันพีซ มูลค่าของเบรีจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสถานที่และสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของแต่ละเกาะ เหรียญเบรีก็จะมีเหรียญหนึ่งเบรี เหรียญห้าเบรี แล้วก็เหรียญสิบ เหรียญห้าสิบ เหรียญหนึ่งร้อย เหรียญห้าร้อย ธนบัตรของเบรีก็จะมีธนบัตร หนึ่งพัน ธนบัตร ห้าพัน และธนบัตร หนึ่งหมื่น สกุลเงินเบรีมีค่ามากแค่ไหนในชีวิตจริง เบรีเป็นเสมือนสกุลเงินที่ล้อเลียนเงินเยนของญี่ปุ่นสมัยใหม่ ทั้งในด้านมูลค่าและรูปลักษณ์ อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าซีรีส์นี้ไม่ได้กำหนดอัตราการแลกเปลี่ยนโดยตรงระหว่างสกุลเงินเบรีและสกุลเงินในโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อให้เข้าใจถึงสิ่งต่างๆ ต่อไปนี้คือสินค้าบางอย่าง สินค้าตัวอย่างในเรื่อง One Piece ที่เอามายกตัวอย่างให้ฟังกันนะครับ หนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย เบรีในโลกของ One Piece แต่ถ้าในประเทศของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ บาท อาจจะทำให้คิดว่าค่าหัวของลูฟี่ที่ สามพัน ล้านเบรีจะเท่ากับ สามร้อย ล้านบาทของประเทศเราไม่ใช่เลยนะครับ เพราะอย่างกะหล่ำปีหนึ่งหัวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เบรี แต่ที่ประเทศของเราก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทโดยประมาณนะครับ ส่วนอาหารหนึ่งคอร์สที่บาลาติเอสำหรับคนหนึ่งคนจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน เบรี เพื่อนๆคิดว่าเงินเบรีในโลกของความเป็นจริงจะเท่ากับกี่บาท พิมพ์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ